เอาแล้วครับผมกลับสวัสดีเป็นประจำครับสวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งกับ Road to Boruto นะครับและนี่เราก็จะเตรียมตัวไปสอบจูนินอะไรนี้อ๋อ เป็นของเก็บนะฮะโอ้โหได้มา300เชียว เอาไว้กินก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> เอาไว้ซื้อของอะไรอย่างงี้ฮะอ๋อใช่เราจะต้องตามหาหินต่างๆนะฮะแล้วเราก็จะได้คำตอบได้เป็นเหมือนแนวข้อสอบในการที่จะไปสอบข้อเขียนจูนินนะฮะโอเค
あのね。
ชิโนะเซนเซบอกว่ามันจะช่วยได้นะฮะถ้าเราถามคนแถวนี้คือถ้าอยากจะไปสอบจูนินเนี่ยมันก็ต้องผ่านไปให้ได้ฮะ อยากจะถามอะไรล่ะหนู ฉันพอจะให้คำใบ้ได้อะนะ มีหลายอย่างเลยฮะ พูดถึงเรื่องในอดีตนานมาแล้วมีชายคนหนึ่งขนานนามว่าเซียนหกวิถีนะฮะ เขาเป็นคนที่ทรงพลังมากๆเขาออกเดินทางไปทั่วดินแดนแล้วก็รวบรวมคนมาเพื่อที่จะสอนวิชานินชูนะฮะก็คือวิชานินจาในปัจจุบันนี่แหละแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเล่าที่ผ่านมานานแล้วนะฉันรู้แค่นี้โอเคฮะจดรู้แล้วก็ต้องจด ต้องถามมันนี้อีกนะฮะเกี่ยวกับหมู่บ้าน ฮะ First Hokage ก็คือโฮคาเงะคนแรกก็คือฮาชิรามะเซนจูนะฮะ แต่จริงๆแล้วก็มีอีกคนนึงนะที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งหมู่บ้านนะฮะคนสำคัญก็คือมาดาระอุจิฮะ ในตอนนี้ทุกคนต่างรู้ดีว่าเขาเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังสงครามครั้งที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าหมู่บ้านคงจะไม่มีถ้าหากปราศจากเขา โอเคมีอีกไหม คำถามที่3ก็หลังจากที่หมู่บ้านโคโนฮะได้ถูกตั้งขึ้นมาแล้วนะฮะก็ยังมีหมู่บ้านอื่นอีกในดินแดนต่างๆส่วนหมู่บ้านใหญ่ๆก็จะมีแบบผมจำชื่อญี่ปุ่นไม่ได้ <laughs> ก็จะใช้ชื่อแบบตั้งเฉพาะไปเลยนะฮะโอเค ต่อมานะฮะมันก็กลายเป็น5หมู่บ้านหลักนะซึ่งก็มีเหล่าคาเงะคอยปกครองอยู่จากตรงนี้นะฮะก็เหล่านินจานะฮะชาวบ้านก็อาศัยตามหมู่บ้านนี้เป็นหลักนะฮะโอเค เอาล่ะ จริงๆมันก็มีดินแดนอื่นด้วยนะฮะแต่ว่าก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมมันกดไม่ได้ What the fuck <laughs> เกมค้าง <laughs> เอาใหม่นะทุกคน <laughs> เมื่อกี้แบบนะไม่กล้าคุยอีกเลยเข้าเกมใหม่เลยนะเนี่ยโอเคอ๋อนี่ไงอีกคนหนึ่งคุณผู้หญิงครับพอจะมีอะไรไหมเกี่ยวกับอาคาซึกิหรือที่เรารู้จักกันก็คือกลุ่มแสงอุสานะฮะฉันก็ได้ศึกษาค้นคว้ากลุ่มนี้มาบ้างนะยกตัวอย่างก็คือรู้เรื่องพวกนี้หรือเปล่าว่ากลุ่มแสงอุสาน่ะเป็นกลุ่มที่เริ่มก่อสงครามครั้งที่แล้วเลยนั่นก็เพราะเพื่อที่จะขโมยพวกสัตว์หางน่ากลัวจังเลยอ่ะแต่ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าพวกสัตว์หางนี่มันยังไงจะต้องค้นคว้าเพิ่มอ้อเดี๋ยวฉันยังพูดไม่จบกลุ่มแสงอุสามันได้แค่ทำแต่เรื่องเลวๆให้กับโลกนินจาหรอกนะ คือตอนที่พวกคนเลวๆนะออกมาเราก็รวมกลุ่มกันเพื่อที่จะเอาชนะพวกนั้น นั่นก็เกิดขึ้นในอดีตเหมือนกันแล้วก็เลยมีการจัดตั้งการประชุมเหล่า5คาเงะขึ้นมาที่ดินแดนแห่งไอออนนะฮะเป็นดินแดนเหล็กมันจะเป็นดินแดนสำหรับกลุ่มซามูไรนะฮะที่ปกครองอยู่และไอ้คนนี้มันจะเดินวนทำไมวะเฮ้ยเหล่า5คาเงะก็ประชุมกันเพื่อที่จะหาทางหยุดกลุ่มแสงอุสานี้ฮะอะไรมันยังอยู่มันยังอยู่ ฉันว่าเราคงต้องขอบคุณในการชุมนุมครั้งนั้นเลยแหละที่ทำให้หมู่บ้านสงบสุขได้ขนาดนี้แน่นอนว่ากลุ่มแสงอุตสามีบทบาทสำคัญมากเลยต่อประวัติศาสตร์โลกนินจาโอเค รู้มาเยอะ ก็ต้องเก็บให้หมด ลุง
やあ。
ว่า ฮะจิรายะอ๋อได้ยินชื่อนี้เราคิดถึง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสามนินจานะฮะแล้วก็เป็นอาจารย์ของโฮคังเงะรุ่นที่7ด้วยในช่วงสงครามโลกนินจาครั้งที่2เขาก็ต่อสู้ร่วมกับซึนาเดะและก็โอโรจิมารุนะฮะจนขนานนามว่ากลายเป็น3นินจาในตำนานแห่งโคโนฮะนะฮะซันนินเดอะลีฟนั่นแหละมันเริ่มจากตรงนั้นแล้วก็ทุกคนก็ขนานนามพวกเขามาจนถึงทุกวันนี้นะฮะ เป็นชื่อเสียงที่คงกระพันมาก เอาไปเลยลุงร้อนเหรอให้ใช้คาถาลมไหม <laughs> เอาล่ะไปกันต่อฮะนี่คนนี้
うーん。
ค้นคว้าวิจัยอะไรอยู่นะ รู้แต่เรื่องที่ไม่ดีโอเคกำลังศึกษาเรื่องสงครามอยู่นะฮะโดยเฉพาะสงครามโลกนินจาครั้งที่3นะเป็นอะไรที่เลวร้ายมากทั้งเด็กผู้หญิงผู้ชายที่ไม่ได้เป็นนินจาในสักนิดต้องออกมาสู้แม้แต่โฮคังเงะรุ่นที่6ฮาตาเกะคาคาชิก็มีส่วนในสงครามครั้งนั้นด้วยถึงเขาจะเป็นคนไปมาหาสู่เก่งแต่เขาก็อยู่ในยุคที่แบบโหดร้ายมากๆเลย อ่าฮะ เป็นเรื่องของคาคาชินะฮะจดทุกอย่างเป็นอะไรไปเหรอ หมู่บ้านซึนะจะรับช่วงต่อในการสอบจูนินครั้งต่อไปใช่ไหมนั่นแหละฉันก็รู้สึกนิดๆนะแต่ไม่ได้แปลว่าฉันจะคิดจะต่อต้านคนพวกนั้นนะที่เคยมีปัญหากันน่ะจำเรื่องเหตุการณ์ครั้งนั้นได้ไหมอ่ะการทำลายหมู่บ้านโคโนฮะไง
ああ。
อ๋อใช่ตอนที่พวกหมู่บ้านซึนะร่วมมือกับหมู่บ้านโอโตะเพื่อทำลายหมู่บ้านโคโนฮะไงล่ะ จำได้ไหมฮะนู่นตั้งแต่ภาคแรกเลย <laughs> นานมาก คือแบบมันรู้สึกกล้ำกลืนเหลือเกินน่ะถอนหายใจแรงๆฉันเข้าใจความรู้สึกนายดีแต่ว่านี่มันคนละยุคสมัยกันแล้วนะในตอนนี้ท่านโฮคาเงะคาเซคาเงะก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วไม่มีอะไรอีก
ああ。
อ๋อฉันก็เชื่ออย่างนั้นนะ
あのな。
นายนะวิตกจริตเกินไปแล้ว จดฮะ มันมีกี่ข้อวะเนี่ยเยอะไปหมดเลยข้างหน้ามีอีกไหมโอ้โหมีอีกเพียบครับกว่าจะไปถึงที่สอบนี่คงอีกนาน <laughs> ได้ข่าวเรื่องการสอบครั้งต่อไปแล้วหรือยัง เป็นโฮคาเงะคาเซคาเงะ รุ่นที่เท่าไหร่เหรอ โฮคาเงะของเรารุ่นที่7นะส่วนคาเซคาเงะเป็นรุ่นที่4นะฮะก็จำมาไว้อย่าจำสลับกัน
え？
โอ้ยบ้าเฮ้ยไม่ใช่คาเซคาเงะรุ่นที่5แล้วต่างหากว่ารุ่นที่5ละ
おっと。
ใช่เกือบตอบผิดแล้วไง <laughs> ผมนี่ก็จำสับสนแทนแต่โฮคาเงะนี่จำได้แม่นดีดี
あのよ。
ว่าไง เรื่องของชิกามารุที่คุยกันในห้องของรุ่นที่7แน่นอนว่ามันต้องรวมอยู่ในคำถามแน่ๆซึ่งไม่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เลย
ああ。
หมายถึงการที่จะเป็นนินจาน่ะเหรอฮะ ใช่ที่ท่านรุ่นที่7พูดขึ้นมาไงล่ะ จริงดิจริง สงสัยจังเลยนะ มันอาจจะเป็นคำถามที่ยากมากเลยข้อนี้ บางทีก็อาจจะตอบได้ก็ได้นะ ลองทบทวนดีๆว่าท่านรุ่นที่ 7 พูดอะไรไว้บ้างคำพูดของท่านรุ่นที่ 7 งั้นเหรอ โอเคฮะ เราสามารถกลับไปเช็คได้ใช่ไหม แต่ผมน่าจะจำได้อยู่มั้ง แต่ก็ไม่แน่ใจแฮะ มันดูยังไงนะเมื่อกี้ เหมือนจะต้องย้อน cutscene ไปหรือเปล่า เพื่อที่จะไปดูคำตอบอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเราเห็นคำถามคำตอบอะไรเงี้ย ถ้ามี choice น่าจะนึกออก อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อมีกระดาษตกอยู่บนพื้นนะฮะ ช่วยเก็บหน่อย มือฉันยุ่งมากเลยตอนนี้ถือของอยู่ โอเค เก็บให้ก็ได้ มึงว่างเนาะ จะไปสอบอยู่ละ อ่ะ เก็บมาละ เอาให้หมดเลยฮะ น่าจะเป็น side quest มากกว่านะ เท่าที่ดู หมดยังอ่ะ แค่นี้ใช่ แล้วก็ไปคุย โอ้ขอบคุณมาก โอเค recovery recover the rest คืออะไรอ่ะ กลับไปพักเหรอ แล้วเราจะไปสอบนี่ เราจะต้องคุยกับนี่หรือเปล่าโคโนฮามารุ โอเค คุยกับโคโนฮามารุก่อน
3 人とも
ฉันรอพวกเธอ3คนอยู่พอดีเลยนะเนี่ย
待っていたぞ。中忍試験の準備は整っているか？
พร้อมที่จะสอบจูนินแล้วหรือยัง พร้อมแล้ว ไป อันนี้สอบข้อเขียนก่อนนะฮะ
お前たちならできるはずだ。
มั่นใจได้เลยว่าพวกเธอต้องผ่านแน่ๆ
精一杯やってこい。
ทำให้เต็มที่นะ สู้ๆ โอเค ข้อสอบข้อเขียนนะฮะ multiple choice โอ้ อย่างนี้ ไหวอยู่ ไหวอยู่ โอเค คำถามทั้งหมดมี 10 ข้อฮะ แล้วก็ต้องตอบในเวลาที่จำกัดด้วยนะ เราจะต้องคิดให้ดี จงทบทวนในสิ่งที่เรารู้มา
それでは
เราจะเริ่มการสอบในรอบแรกกันแล้วนะ
これより中忍試験第一次試験を始めます。下忍の皆さんには
พวกเธอจะได้คำถามทั้งหมด
10 個の問題を出題します。
10 คำถาม
皆さんは
จงเลือกคำตอบที่ถูกในแต่ละข้อให้ดี
これだと思う正解を選択していってください。すべての問題をクリアすれば
ถ้าตอบถูกทุกข้อแล้วก็
一次試験合格です。
เธอก็จะผ่านในรอบแรกไปได้อย่างสบาย
よし、
โอเค
やってやる。
ฉันจะต้องทำให้ได้
それでは第一次試験
การสอบในรอบแรกเริ่มขึ้นแล้ว
開始。
มาเริ่มข้อแรกกันฮะ
あー、これなん
religion เหรอของเซียนหกวิถีอ๋อนินชูครับ
だっけ。
นินชู ใช่ไหม นินชูเลย โอเค อันนี้นะฮะ มีมาดาระไงนอกจากโฮคาเงะรุ่นที่1นะฮะ นอกจากฮาชิรามะแล้วก็มีมาดาระ
確かこの答えは。
อันนี้ มันมีหมู่บ้านอะไรอีกวะ อ๋อ หินใช่ไหม หิน โอเค อันนี้ชื่อของจิรายะซึนาเดะ อ๋อ สามนินจาในตำนาน เอาล่ะ
これは簡単だってばさ。
ข้อ 5แล้ว มีหนึ่งในนินจานี้ที่ต่อสู้ในสงครามโลกครั้งที่3อ๋อ คาคาชิหรือเปล่า ใช่ฮะ ใช่ จำได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเซนะกับโอโตะ สงคราม ไอ้นี่ฮะ แผนจู่โจมโคโนฮะ ข้อที่7แล้วฮะ ไรคาเงะรุ่นที่3นะ เกี่ยวกับแสงอุสาเหรอ อ๋อ ประชุมไอ้นี่ 5คาเงะใช่ไหม โอเค แล้วอะไรอีก สงครามนินจาครั้งที่4 แสงอุสาต้องการสัตว์หาง อ่ะ ข้อที่ 9 เว้ย
クソ親父の問題かよ。
เอาล่ะโฮคังเงะ Naruto รุ่นที่7ฮะ ใช่ไหม ต้องใช่แหละ พ่อตัวเองแท้ๆไม่รู้ได้ยังไง
この問題、歴史の問題じゃねえぞ。
โอ้นี่ไงข้อนี้ ความเป็นนินจา สิ่งสำคัญ สิ่งที่ดูเหมือน Naruto น่าจะเป็นข้อนี้ฮะ ทีมเวิร์กและความกล้า โอ้ ส่งข้อสอบ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้
よっしゃ
yes
ー、俺にかかれば楽勝だってばさ。
10ข้อถูกหมด นี่แหละโบรุโตะฉลาด ส่วนฝีมือต้องดูกันอีกที นี่นะ ดูเฉลยมีคำอธิบายพร้อม อ่ะ ไป let's go ผ่านไปแล้วครับสำหรับข้อเขียน
よくやったぞお前たち。
ทำได้ดีมากทุกคน
筆記試験くらいわけないってばさ。
ข้อสอบข้อเขียนน่ะ มันไม่คู่ควรกับผมหรอก
よしよし、その意気だ。
มันต้องอย่างนี้สิ
さて次は二次試験だが、
ตอนนี้ก็ยังพอมีเวลาที่จะเตรียมตัวนะก่อนที่จะเริ่มรอบที่2
実は開始まで時間がある。
じゃあ少し休憩できるんですね。
งั้นเราก็ไปพักได้สินะ
休憩でも
ถึงยังไงพวกเธอทุกคนก็ต้องเตรียมตัวกันให้ดี
次の準備でもよし。とにかく試験に挑む覚悟が固まったら俺に声をかけろ。
พร้อมที่จะสอบรอบต่อไปเมื่อไหร่ค่อยมาคุยกับฉันนะ เข้าใจไหม โอเค เอาละครับ ผ่านไปแล้วรอบแรกนะ เราน่าจะกลับไปที่บ้านไหม หรือว่าเราจะสอบเลย เอาไงดีอะทุกคน สอบเลยก็ได้มั้ง
そろそろ二次試験が始まる。
<laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เอาล่ะ
覚悟は固まったか？
จะเริ่มรอบที่2แล้วพร้อมแล้วหรือยัง พร้อมแล้วจ้ะ จัดไป
お前たちならできるはずだ。
เอาล่ะ ฉันมั่นใจว่าเธอต้องผ่านแน่ๆ
精一杯やってこい。
จงทำให้เต็มที่
中忍試験
การสอบจูนินในรอบที่ 2ก็คือการเก็บธง
第2 次試験は旗取り。木ノ葉隠れの里全域を使って
พวกคุณจะต้องกระจายไปทั่วหมู่บ้านเพื่อที่จะตามหาธงในพื้นที่ต่างๆ
各所に設置された旗を集める試験よ。制限時間内に規定数集められれば合格。
ถ้าพวกคุณสามารถเก็บตามจำนวนที่ต้องการได้ในเวลาที่กำหนดพวกคุณก็จะผ่าน แต่ถ้าจำนวนนั้นไม่ถึงข้อกำหนดคุณก็จะสอบตก
集められなければ不合格。
เอาล่ะครับ เราก็จะต้องวิ่งไปตามเก็บธงนะฮะ มีเวลาด้วยนะ เอาล่ะ อันนี้เป็นธงที่แบบเป็นโกลเด้นนะฮะ สีทอง ซึ่งจะนับเป็น 30 ของธงธรรมดาเลยนะฮะ ถ้าได้อันนี้คือเยอะมากเลย แต่ว่ามันจะขึ้นแบบในเวลาที่จำกัดมากๆ อันนี้ก็เป็นการสื่อสารครับ เราสามารถติดต่อกับทีมได้ให้ไปตามเก็บธงว่าเจออันนั้นอันนี้แล้วนะ แล้วก็มีไอเทมต่างๆ เพิ่มความเร็วนะฮะ เป็นม้วนคัมภีร์สีฟ้า โอเค มันจะอยู่ในกล่องหรืออะไรก็ตาม
それじゃあ
<laughs> โอเค
開始。
ตามนั้นแหละฮะ
ガンガン集めるってばさ、
เขาเรียกว่าจะต้องค่อยๆเรียนรู้ไป
この旗を回収していけばいいんだな。
เวลามีประมาณ
分かってると思うけど、時間が勝負よ、この二次試験。
290 วินาทีนี่ฮะม้วนนี่จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น
そういえばゴールデンフラッグというものがあるらしいね。
ไปแล้วเว้ยวิ่ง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 
手に入ればかなりの加点がされるらしいけど、
ต้องเก็บให้ได้ 200นะฮะ
そっちに気を散らしすぎて結局手に入らなかったらただの時間の無駄だし。
200 อันเลยเหรอ ไปทั่วเลยคราวนี้ ระหว่างนี้เราก็จะสามารถติดต่อกับซาราดะแล้วก็
だから基本は普通のやつを集めることに集中して、
มิซึกิได้นะฮะ
余裕があればそれも狙うでいきましょう。
ตอนนี้กำลังคุยกันว่าได้เท่าไหร่กันแล้วนะ
だね。
サラダ、ちゃんとやってるか？
やってるよ。
เอาล่ะ ไปกันเลย
っていうか仲間を疑う暇あったら
โอ้ตรงนี้เพียบ ตรงนี้เพียบ
足を伸ばしなさい、足を。
เรียงโอ้โห
分かってるってばさ。
เดินเบี่ยงนิดนึงไม่เป็นไร เดี๋ยวมาตามเก็บนี่ไงสีทอง
ゴールデンフラッグ設置。いい？ゴールデンフラッグの出現は制限時間ありよ。制限時間をオーバーすると消えちゃうから
จัดไปเลย เนี่ยฮะ มันจะได้เร็วขึ้นนะฮะ
注意しなさい。ちなみにゴールデンフラッグの配置場所については4つのヒントを渡すわ。その4つのヒントをもとに素早くフラッグを手に入れなさい。
ไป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  นี่ตามเก็บมา มีตรงไหนอีก เอาล่ะ
ゴールデンフラッグ入手だってばさ。
มีคำแนะนำด้วย เจอธงสีทองแล้ว
さすがボルトだね。
ดูแล้วว่านายต้องทำได้โบรุโตะมันอ่านไม่ทันจริงๆมัวแต่วิ่ง ไปต่อฮะไปต่อ ยังไงก็ต้องเก็บให้ครบ200อ่ะ แต่ถ้าเจอธงทองมันจะเร็วขึ้นนี่ไงธงทองปรากฏขึ้นมาอีกแล้วแถวไหนวะ
ゴールデンフラッグを設置したわ。
โอเค เราจะต้องติดต่อนะฮะ มันอยู่ทางใต้
いい感じ、いい感じ。
อยู่ทางใต้เหรอ แต่มันขึ้นในเวลาจำกัดอ่ะ ขอเก็บธรรมดาก่อนได้ไหมอ่ะ
ゴールデンフラッグのありかを示すヒントを送るわよ。
นี่นะฮะนับถอยหลังธงทองอยู่ได้ประมาณ 60วินะฮะตอนนี้ มีหินขึ้นมาเพิ่ม โอเค โอเค ก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องการเล่นแบบนี้สักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าก็จะพยายามทำให้ได้ เก็บมา
ヒントをもとに迅速にフラッグを手に入れてみなさい。
หินมันเพิ่มขึ้นเยอะเลยเนี่ย โอเคครับ เรามาครึ่งทางละ เลยมานิดนึง เก็บตรงนี้ก่อนละกัน อ๋อฮะ นี่มันขุมทรัพย์ชัดๆ โคตรฟาร์มอ่ะตรงเนี้ย เราหมู่บ้านนะฮะ <laughs> ชาวบ้านแล้วก็เชียร์กันเหลือเกินนี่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 
ゴールデンフラッグのヒントを送るわね。
ミツキ、
communicate
そっちはどうだ？
まあまあかな。
เอาละ
そっちは？
バッチリ順調。
ถ้า communicate ได้เราก็จะให้เพื่อนช่วย
さすがはボルトだね。次の火影はやっぱり君が。
นี่นายจะได้เป็นโฮคังเงะคนต่อไปแน่นอน
火影になるのは私。
คนต่อไปคือฉันต่างหากล่ะ <laughs>
サラダ、こんな時でもツッコミありがとう。
เอาที่สบายใจนะ
まだまだ集めるってばさ。
150แล้วครับ อีก50เท่านั้นเราก็จะสอบผ่านแล้ว มีเวลาเหลือเฟือ communicate
そっちの調子はどうなのよ、ボルト。
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
そりゃ愚問だな。バッチリに決まってんじゃんか。
ไหนนะ
ふん。
เอาล่ะ Golden Flag หายไปแล้วฮะจริงๆควรจะกดใช่ไหมช่างมันเถอะ
ならいいけど、最後まで油断すんじゃないわよ。
ゴールデンフラッグを回収するわ。次に期待ね。
ไม่เป็นไร ออกมาทางนี้บ้าง มีตรงไหนที่เรายังไม่ได้ไปอีก นึกสินึก ทางนี้หรือเปล่านี่ไงเพียบเลย โซนนี้ล่ะ โอ้โห ไม่ต้องไปหาธงทองแล้วแหละ <laughs> นี่เลยเพียบ
ゴールデンフラッグを設置したわ。
เนี่ ยอยู่ทางใต้ฮะปรากฏขึ้นมาอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรครับอีกนิดเดียวเท่านั้นเองไม่ต้องสนใจละ เก็บมาเลย ไหนไหนไหน อีก7อันเท่านั้นนะ นี่ใกล้บ้านมากเลยนะเนี่ย
このままじゃまずいかもしんねえな。急がねえと。
ครบหรือยัง
ゴールデンフラッグのありかを示すヒントを送るわよ。
ครบแน่นอนเย้ 200แล้ว
試験終了。
สอบผ่านแล้วจ้า นี่ฮะใช้เวลา92วินาทีนะเหลือ92วินาทีฉะนั้นก็ ถ้าได้ธงทองเร็วๆเราก็จะทำเวลาได้ดีกว่านี้แต่มันไม่สำคัญฉันสอบผ่านแล้วเย่
よっしゃー、俺たちにかかれば楽勝だってばさ。
やったなお前たち。
ทำได้ดีมากทั้ง3คน ต่อให้มือถูกมัดไว้เลยเราก็สอบผ่านแบบนี้น่ะก็มันไม่ใช้มือนี่
俺らにかかれば当然だってばさ。
次はいよいよ第3次試験ね。
ตอนนี้เราก็เข้าสู่รอบที่3ได้แล้วสิ
おかげが観覧される中で
ได้ยินมาว่ารอบที่ 3จะเป็นการต่อสู้ตัวต่อตัวนะแล้วก็จะมีเหล่าห้าคังเงะคอย
1対1の手合わせが行われるんですよね。
その通り。
ดูด้วย
つまりお前たちの一挙手一投足に
ถูกต้องที่สุด น่าจะเป็นโอกาสที่ดีแล้วที่จะได้ประกาศตัวเองต่อโลกนินจา
忍界中が注目するってわけだ。
ついにここまで来たね、
ดูสิว่าเรามาไกลขนาดไหนแล้วโบรุโตะ
ボルト。
ああ。
とりあえず
ถึงอย่างนั้น
二次試験までご苦労だった。
รอบ2ก็ทำได้ดีมากนะ
三次試験は日を改めて行われる。
แต่เราจะไม่เริ่มรอบต่อไปในวันนี้ฉะนั้นพวกเธอก็กลับบ้านไปพักก่อนนะ
各自今日はゆっくりと休むように。
รับทราบ
当日は里の外にある試験会場の前で集合だ。
ในวันนั้นเราจะไปเจอกันที่หน้าลานประลองนะอย่ามาสายล่ะ
遅刻するなよ。
นี่ฉันพูดถึงนายอยู่นะโบรุโตะ
特にボルト。
わってるよ。
รู้แล้วล่ะนะ โอเคครับดูเหมือนเราจะต้องกลับบ้านนะพ่อต้องดีใจแน่ๆเลยอะที่เราสอบผ่านมาได้ตั้ง2รอบแล้ว
ただいま。
おかえりなさい。
あなたが新しい時代の先頭に立つんです。科学忍具を使って次世代の忍びってやつをみんなに教えてあげるんですよ。
誰？父ちゃん。
二次試験通ったらしいな。
うん。
よくやったな。次も頑張れよ。じゃあな。
それだけ言いにわざわざ。
大事なことだろ、これって。
なんだよ。本当にそれだけのために。クソ親父。
じゃあ行ってくるってばさ。
頑張ってね、お兄ちゃん。後で応援に行くからね。
おう。
いよいよだな。よし。
แหมมันก็มีแบบ moment ดีๆอยู่บ้างนะครับแต่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกโบรูโตะก็ยังรักพ่อนั่นแหละแต่ว่าลึกๆแล้วก็มีความเกลียด <laughs> เอาเลยครับ นี่แหละเราจะไปสอบจูนินรอบที่3กันนะฮะก็คือเป็นการต่อสู้ตัวต่อตัวนี่แหละที่เราต้องการแต่ว่าเราจะพักไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ part นี้มาแบบ soft ๆนะฮะเป็นบทเกริ่นเล็กน้อยนะฮะแต่ตอนหน้ามันสะใจแน่นอนยังไงถ้าอยากชมติดตามกันได้ part หน้าครับผมสวัสดีครับ